ตลาวานกาขอแพ้ชวนบุญ
ท่านผู้มีพระคุณมารับเอาเติดหน้าทั้งผู้ตะเบอกันไม่ตะเบอกันแบ่งปันสัตตาสัพเพสัตตานานาทุปการ
ขึ้นชื่อว่า
คำเจ้าเจ้าได้ทำด้วยกายวิญญาณมาโลวาจีก็โอที่มันมารับเอาตานพระเจ้าเวลาพุทธังทุกขังอนิจจังอนัตตานิพพานัง
ปัจจุปัจจังทุกขังพลังเทินจิตสัพเพสัตตา สัพเพสัตตา
สัตตาทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่อยู่ใน
ที่ตั้งแปดและที่ตั้งสิบคือทิศบุรพากาเมทักษิณนรดีปัจฉิมปายัพอุดรอีสานและทิศตั้งสิบและทิศเบื้องต่ำตลอดถึงอาเวจี โลกและทิศเบื้องสูงตลอดถึงวัฏพรหม อาณาจักรวาลนาเวลาหนสู่ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงทั้งนั้นอย่าได้มีเวรมีภัยแก่กันและกันเลยมีความสุข
อย่าได้
มีความสุขกายทุกใจรักษาตนให้พ้นจาก
ทุกภัยอันตรายทั้งหลายนั้นเถิด
เออบุญญากรรม โอ้ไม่รู้
บุญกรรมก็ได้
ด้วยบุญญากรรม
ข้าพเจ้าได้ทำด้วยกายวิญญาณมา
จากน้ำใจเรื่อง
ใจศรัทธาวันนี้จงมาอวยพ้นบรรดาในอุปชาอาจารย์เองข้าผู้มีพระการ
บิดา
มารดายาติกาวงวานจงทุกสำราญชั่วหน้ากันไปจุยันจันทาองค์พระราชาผู้พานพระไกรผู้มีพระคุณ ทุกวัยก็จงมาได้รับเอาส่วนบุญอินพรหมยมยับเชื่อเมืองเรื่องจับจงเมืองกาลุนเพื่อนคู่ตัวไปที่ได้อุดหนุนเทผู้ทรงคุณที่โลกาบาลมนุษย์และทัดผู้แกนเครื่องกัดจงเวรลางพรานที่ดาวาวายเลยใจเป็นพรานจงกลาเต้นจานเลือกจองเวรไปเจอลับผู้ทนดีข้าแพ้พ้นอุทิศจงให้แล้วได้สำราญเบิกบานกายใจ
กว่าจะลุตึง
นิรพานด้วยบุญญากรรมพร้อมตั้งซอยทำบุติพิจารดังว่ามานี้เป็นที่จืนบานก็โชคมาลานยับพลันตันเลยให้กาบรรลุธรรมาจักผู้โภกาพิธไม่จัตุปาทานตัณหาปัจจัยสันดานพกใจอย่าทำเร็วตามสติปัญญาความเพียรแก่กล้าความคิดที่ห้ามทุกอยากทุกภพประสบแต่ความทุกอย่างช่วยห้าม กราบเท้านิรพานมาลาตีลาจะได้โอกาสทำปราจงพระมุ่งทำสิ่งใดก็ให้การนานสำเร็จสำราญตาโลดปลดไปเดชาพระพุทธพระธรรมบริสุทธิ์พระสงฆ์เป็นใหญ่มาเป็นที่พึ่ง
มาจาก
เวรไปอันตรายตัวไปนิราชตัดเติน
ก็
โอ้ดิกรรมโอ้ดิกรรมตัดกรรมต้นกรรม เจ้ากรรมนายเวรเจ้าบึงเจ้าน้องเจ้ารองเจ้ากล้วย
เจ็ดที่มีใจนะ ยืนมันนำของตาดับเตียนกัน
ใจโยเลย
ถูกตานเทวดา
ดับเตียนเราไปที่
ไม่จบที่ไม่จบที่
คนที่ไปที่เป็นคนใจนะจ๊ะ ใจเทไม่เทก็ได้เทนะจ๊ะ
ขอ
เองค่ะ
ตั้งสิ่งนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันข้าพเจ้าบำเพ็ญแล้วนั่นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะ